สวัสดีครับ FC ช่องคุณลำใยพระสมเด็จนี่ครับวันนี้ในสนามบินสุวรรณภูมิว่างอยู่ 3 4 5 แถวทั้งหมด 5 แถวนะครับ ขึ้นอีก 2 ว่างอยู่เดิมนี่ 3 นะครับ 15 16 ขึ้นอาคารครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ดึกแล้วครับ ว่าง 5 แถวครับใครอยู่ใกล้สนามบินสุวรรณภูมิก็เข้ามาตรวจสอบได้ครับ อาจจะนานนิดหนึ่งครับช่วงนี้ นี่ครับดึกแล้วครับ วันนี้ยังว่างอยู่ 5 แถว นี่ขึ้นอีก 2 แถวครับ 15 16 นี่ครับ FC ใครใดอยู่ใกล้เคียงสนามบินสุวรรณภูมิก็เข้ามาตรวจสอบครับ นี่รายงานรอบดึกครับ น่าจะเป็นรอบสุดท้าย เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันครับ นี่ครับ นี่แถว 16 ก็กำลังจะขึ้นคันสุดท้ายนะครับไปแล้วครับท่านใดอยู่ใกล้เคียงสนามบินสุวรรณภูมิก็เข้ามาตรวจสอบได้ครับนี่ครับทำคลิปกับ FC ได้เห็นบรรยากาศนะครับเนี่ยเข้าไม่ได้นะครับว่างแล้วครับ 1 2 3 4 5 กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ